ค่ะ ทีนี้เราจะเข้าไปที่โปรแกรม Grade Size นะคะ เมื่อกี้เราสร้างด้วยโปรแกรม พี ดี เอส ไปแล้วนะคะ แล้วพร้อมกับเผื่อตะเข็บใส่ชื่อชิ้นงานอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรา บันทึกไว้นะคะ ชื่อว่า คอกลมนะคะ เป็นเสื้อคอกลม ทีนี้เราปิดโปรแกรม พี ดี เอส ลงไปก่อน นะคะ จากนั้นก็เข้าไปเปิดโปรแกรม Grade Size นะคะ ซึ่งอยู่ทางด้านขวามือของพวกเราก็คือ จี จี เอส ดับเบิลคลิกที่โปรแกรม Grade Size นะคะ ขยายให้เต็มจอ ก่อนที่จะมาสร้าง เราสร้างเสื้อคอกลมเสร็จไปแล้ว แต่ว่าเรากำลังจะเอาเสื้อคอกลมตัวนี้มาเกรดไซส์นะคะ ตามไซส์สเปคที่ให้มา เพราะฉะนั้น นำใบงานตัวเก่าที่เราสร้างเสื้อคอกลมตอนเราสร้างใน พี ดี เอส นะคะ นำใบงานขึ้นมานะคะ พวกเราจะเห็นได้ว่า เสื้อคอกลมนะคะ ใบเดิมเนี่ยค่ะ เวลาเราสร้างเนี่ย ครูได้กำหนดให้พวกเราสร้างในไซส์ L นะคะ จะลากทึบเอาไว้เป็นสีชมพูตรงหน้าพวกเรานะคะ เดี๋ยวพวกเราเอาใบงานตัวนี้ขึ้นมานะคะ ถือขึ้นมาปฏิบัติเลยนะคะ เข้าโปรแกรม แล้วเรียบร้อยนะคะ ให้พวกเราเปิด นะคะ เปิดแฟ้ม เสื้อคอกลมออกมา เมื่อสักครู่ที่เราได้สร้างไว้ ค่ะ เปิดเสื้อคอกลมที่เราสร้างไว้ออกมานะคะ แล้วก็ เรียก มาทีละหนึ่งตัว ในกรณีนี้ครูเลือกชิ้นหน้าออกมาก่อนนะคะ จะเห็นว่ามันมี เส้นเผื่อตะเข็บมาด้วย ให้พวกเรากด เอฟ เจ็ด นะคะ บนคีย์บอร์ด กด เอฟ เจ็ด ที่คีย์บอร์ด นะคะ เสร็จแล้วก่อนที่จะทำงานทุกครั้งนะคะ เราต้องเข้าไปที่ตัวเลือก เลือกหน่วยวัดก่อนนะคะ ตั้งค่าหน่วยวัดให้เป็นหลักนิ้ว แล้วก็จุดทศนิยมสองตำแหน่ง ตอบตกลงไปก่อน ค่ะ อักษรก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะต้องเลือก อ่า ที่มันลงท้ายด้วย ยู พี ซี ยู พี ซี เท่านั้นนะคะ อลองเข้าไปเลือก ค่ะ คุณเลือกอังสนา ยู พี ซี นะคะ สคริปต์ก็จะออกมาเป็นภาษาไทย ตัวอักษรก็ลองใส่ไปสัก สี่สิบแปด นะคะ ตอบ ทึบอย่างเดียวไม่ต้องไม่ต้องเอียงนะคะ ก็ตอบตกลงไปก่อน ค่ะ เราตั้งค่าไปแล้วให้มันเป็นหลักนิ้วแล้วก็ตัวอักษรเป็นภาษาไทย นะคะ เสร็จแล้วให้พวกเราเลือกเครื่องมือ ลูกศรสีดำนะคะ มากำหนดจุดที่เราจะเกรด ในที่นี้ครูต้องการเกรด จุด ชายเสื้อของเสื้อคอกลมนะคะ ให้เราเลือก แสดง แสดงหรือซ่อน ตารางเกรดแบบจุดนะคะ เลือกตัวนี้ออกมา ก่อนที่จะทำงานนะคะ เราจะเห็นว่าขณะนี้เรามีแค่ไซส์เดียวนะคะ เรายังไม่ได้กำหนดไซส์ว่ามันจะมีสักกี่ไซส์นะคะ ให้เราเข้าไปที่ Pattern กำหนดไซส์นะคะ แล้วก็เพิ่มไซส์ไป เป็นห้าไซส์นะคะ เสร็จแล้วไปกำหนดไซส์กลางไว้ที่บรรทัดที่สามนะคะ ไซส์บนสุดให้ใส่ค่าเป็น S นะคะ ไล่ลงมา M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะ สีที่เป็นไซส์กลางให้เป็นสีดำเสมอนะคะ เราเปลี่ยนเฉพาะ ไซส์ที่ไม่ใช่ไซส์กลาง ค่ะ สีที่เป็นไซส์กลางก็คือสีดำไซส์ L นะคะ ตอบตกลง ค่ะ ขณะนี้ไซส์จะเพิ่มขึ้นมาเป็นทั้งหมด ห้า ไซส์นะคะ วิธีการทำงานของการเกรดไซส์ก็คือเราจะใส่เหนือไซส์กลางใส่ค่าเหนือไซส์กลางขึ้นไปแค่ไซส์เดียวนะคะ กลับขึ้นไปดูโจทย์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ขณะนี้เรากำลังจะเกรดไซส์นะคะ โดยเกรดจุดแรกเราจะเกรดก็คือชายเสื้อ เพราะนั้นเราต้องเข้าไปดูโจทย์ว่า ความยาวนะคะ เสื้อตัวยาว ที่เราสร้างคือ ยี่สิบเจ็ด นิ้วไซส์ L นะคะ แล้วตัวต่อไปล่ะ ก็คือ S ต่างจาก M นิ้วหนึ่งนะคะ M ต่างจาก L นิ้วหนึ่ง ทุกไซส์เนี่ยต่างกันที่ความยาว หนึ่ง นิ้วนะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง นิ้วนะคะ ให้เราใส่ในไซส์ M ซึ่งจะต้องใส่ในแกน X เท่านั้น เพราะมันจะเลื่อนเข้าและออก ไปทางแนวขวางนะคะ ถ้าเป็นแนวตั้ง ก็จะเป็นแกน Y นะคะ ขณะนี้เราจะสร้าง ความยาวซึ่งจะต้องขยายออกแล้วก็ ลดเข้ามา ซึ่ง ใส่ไปในแกน x นะคะ หนึ่ง นิ้ว ครูใส่ค่าในไซส์ M ซึ่งเหนือไซส์กลางขึ้นมา หนึ่ง ไซส์ แล้วก็วางค่านะคะ วางค่าเกรด x เป็นเครื่องมือบรรทัดที่สองตัวที่สาม นะคะ ครูก็กด ค่ะ เราก็เช็คนิดนึงว่าไซส์ S เนี่ยมันเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินอยู่ด้านในถูกต้องแล้วนะคะ เกรดข้างบนเสร็จเราก็มาเกรดข้างล่างด้วย ด้วยการคลิกนะคะ ลูกศรสีดำมาคลิก ตำแหน่งที่เราจะเกรดนะคะ ใส่ค่าหนึ่งนิ้วเหมือนกัน วางค่าเกรด x นะคะ ขณะนี้เราทั้งลดและขยายแบบความยาวออกมาแล้วนะคะ ทีนี้เข้าไปกำหนดใหม่ มันไม่ใช่มีแค่ความยาวอย่างเดียวนะคะ มันมีความกว้างด้วย พวกเรามาดูที่ชายกว้างนะคะ ชายกว้างของแต่ละไซส์นะคะ ห่างกันหนึ่งนิ้ว จะสังเกตเห็นว่า สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สิบหก ซึ่งแต่ละไซส์ห่างกันหนึ่งนิ้ว แต่ในหนึ่งนิ้วนี้นะคะ มันถูกกำหนดไว้ด้วยสี่ด้าน สี่ด้านยังไง อ้าว กลับไปดูนะคะ ก็คือด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง แล้วก็ด้านที่สาม ด้านที่สี่จะอยู่ในเสื้อชิ้นหลัง เพราะฉะนั้นถ้ากำหนดให้ว่ารอบตัวเนี่ยห่างกันหนึ่งนิ้ว เราต้องเอาหนึ่งนิ้วตั้งแล้วเอาสี่หารนะคะ มันก็จะได้ออกมาแค่ จุดสองห้า เราก็ไปใส่ในค่า เกรด y นะคะ ครูก็เข้าไปเกรด y ตัวนี้ อ่า ทีนี้พวกเราลองดูนะคะ การที่เราใส่ค่าไปโดยที่ไม่ได้มองว่าค่าบวกค่าลบ คือแกน y เนี่ย ถ้าเราเลื่อนขึ้น ด้านบนจะเป็นลบ เลื่อนลงด้านล่างจะเป็นบวกนะคะ ขณะนี้ค่ามันได้สลับกันอยู่ ให้เราขึ้นไปเอาเครื่องมือนะคะ ไปหยิบเครื่องมือ สลับค่าเกรด y นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องมือตัวที่หกบรรทัดที่หนึ่งนะคะ สลับค่า y ลงมาค่ะ ถ้าอย่างนี้ถึงจะถูกต้องนะคะ ด้านล่างก็เหมือนกัน จุดสองห้า นะคะ แล้วก็วางค่า y ค่ะ อย่างนี้ถูกต้อง ต่อไปจุดต่อไปนะคะ ก็คือวงแขนวัดตรง อ่า ไปดูที่โจทย์ วงแขนวัดตรงให้มาเท่าไหร่คะ สิบนิ้วครึ่งในไซส์กลาง แต่ไซส์ไซส์ต่อไปนะคะ ก็ห่างกันครึ่งนิ้ว เพราะฉะนั้นต้องหารไหมคะตัวนี้ ไม่หารนะคะ แล้วก็ใส่ไปในค่า x ด้วย เพราะเป็นวงแขนวัดตรงที่จะต้องเลื่อนไปทางซ้ายกับทางขวาเท่านั้น เพราะนั้นใส่ค่าไปเลยค่ะ จุดห้า วางค่า x สีน้ำเงินอยู่ด้านในเล็กกว่าถูกต้องนะคะ อ่านอกจากจะมีค่า x แล้วค่า y ยังเท่ากับชายเสื้ออีก เพราะว่าอกกว้างกับชายเสื้อนี่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราต้องเกรดไซส์ในค่า y นี้ ในแกน y นี้อีกเท่าไหร่คะ จุดสองห้า นะคะ เราก็วาง y ไปด้วยพร้อมกัน สลับค่า y ถูกไหมคะ y ผิดอยู่ อ้าว สลับมา อย่างนี้ถูกต้องแล้วค่ะ นี่ให้พวกเรามาดูนิดนึง ถ้าเรามีทั้งค่า x และค่า y ด้วยกัน เราอาจจะไม่ต้องไป ใส่ค่าทั้ง x และ y นะคะ แต่เราใช้วิธีการ copy Copy ค่าเกรดนะคะครู Copy ตัวนี้ไป แล้วครูก็มากำหนดจุดที่ครูจะวาง วางที่เรา Copy นะคะ ถามว่าถูกต้องหรือไม่ นะคะ ถ้าสำหรับแกน y ถูกต้อง แต่สำหรับแกน x เป็นไงคะ ผิดอยู่เพราะว่า สีน้ำเงินเป็นสีที่เล็กที่สุดจะต้อง สลับค่า x มา ถ้าอย่างนี้ถูกต้องแล้วนะคะ จุดต่อไปที่เราจะดูก็คือจุดไหล่หรือว่าบ่านั่นเอง นะคะ เราก็มาดูว่า ไซส์ที่กำหนดมานะคะ เนื่องจากจากรูปเนี่ย นะคะ C เนี่ยก็คือความกว้างบ่าหรือไหล่กว้างนั่นเองนะคะ พาดสายวัด มาเลยจากปุ่มไหล่ข้างหนึ่งไปยังอีกข้างหนึ่ง นะคะ แล้วก็มาดูโจทย์ว่าไหล่กว้าง ยี่สิบ นะคะ แต่ละไซส์นี่ห่างกันหนึ่งนิ้ว แต่ในหนึ่งนิ้วนี้มี จุดให้เราเกรดอยู่สองจุด เพราะฉะนั้นหารสองไปเลยค่ะ มีค่า x ไหมคะ ไม่มีนะคะ เพราะว่า ลดบ่านี่จะเท่ากันทุกไซส์นะคะ เราจะไม่เพิ่มหรือว่าไม่ลดใดๆนะคะ มันจะถูกระบุไว้ที่ หนึ่งจุดห้า อยู่แล้ว เพราะนั้นเราจะไม่มีค่า x ในการเกรดตรงจุดนี้นะคะ แต่จะใส่ในค่า y ไปจุดห้า วางค่า y สีน้ำเงินอยู่ข้างบนอีกแล้วผิด ถูกไหมคะ เราสลับค่า y ลงมาค่ะ ถ้าอย่างนี้จะถูกต้อง copy วาง ถูกต้องนะคะ ต่อไปมาดู คอกว้าง นะคะ กลับเข้าไปดูไซส์อีก คอกว้างให้มาเท่าไหร่คะ แต่ละไซส์ห่างกันจุดสองห้า นะคะ แต่ละไซส์ห่างกันจุดสองห้า จุดสองห้ามีสองด้าน สองด้าน เอาจุดสองห้าไปหารสองได้จุดหนึ่งสองห้านะคะ เป็นค่า y จุดหนึ่งสอง ห้า วางค่า y ค่ะ สีแดงมาอยู่ด้านในถูกไหมคะ ไม่ถูก อ่า สลับค่า y ไป copy วาง สีแดงสลับค่า y อีก นะคะ ส่วนคอลึกเนี่ย คอลึกนะคะ คอลึกก็ห่างกัน จุดสองห้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องเกรดแล้ว เพราะว่าเนื่องจากว่าทั้งทั้งหมด ได้ห่างกันจุดสองห้าอยู่แล้ว ทั้งกว้างทั้งทั้งลึกนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วสำหรับชิ้นหน้า ต่อไปชิ้นหลัง เลือกชิ้นหลังลงมานะคะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งเกรดทีละจุดนะคะ เราสามารถที่จะ Copy ตามเข็มนาฬิกา นะคะ ตรงไหน Copy นะคะ แล้วก็มาวาง วางจากไหนล่ะ ก็วางจากจุดที่เรา Copy เนี่ย แต่ไปอยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ ใส่ค่าไปเลย ตามเข็มนาฬิกาเท่านั้นนะคะ Copy ค่ะ จะทำให้เราทำงานได้ว่องไวขึ้น ส่วน คอนะคะ เราก็สามารถ Copy ได้แต่ได้เฉพาะคอกว้างเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราพวกเราลองดู นะคะ ต้องขยายดู นะคะ เฉพาะเฉพาะช่วงคอ เนื่องจากว่า โจทย์ให้มานะคะว่าคอหลังลึกเนี่ยหนึ่งนิ้วเท่ากันทุกไซส์ เพราะฉะนั้น ตรงส่วนนี้ นะคะ ตรงส่วนนี้เราจะ ไม่เกรดไซส์เลย เพราะนั้นทำยังไงถึงจะไม่ต้องเกรดในเมื่อมันตามกันไปทั้งเส้นนะคะ ก็ให้เราไปเพิ่มจุด เพิ่มจุดเกรดขึ้นมานะคะ คลิกจุดเกรดไปตอบตกลงนะคะ ตกลง แล้วเราก็เกรด จุดนี้เป็นเท่าไหร่คะ ศูนย์ ก็คือค่าเกรดเป็นศูนย์สำหรับแกน x นั่นเอง ค่ะ ถ้าอย่างนี้ถึงจะ ถูกต้อง นะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังเรียบร้อยแล้ว เกรดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อมากระเป๋าเราจะไม่เกรดนะคะ ทุกไซส์จะใช้เท่าใช้เท่ากันหมด คอก็เช่นกันนะคะ ซึ่ง คอเนี่ยห่างกัน นิดหน่อย ซึ่งเป็นพอเป็นผ้ายืดแล้วเราสามารถดึงได้ เพราะนั้นเราจะไม่เกรดนะคะ ต่อไปดูแขน ค่ะกำหนดนิดนึงนะคะ เมื่อสักครู่นี้เรา เกรด แขนเสื้อหรือว่าวงแขนวัดตรงไปข้างละ ข้างละ ครึ่งนิ้วนะคะ ตรงนี้เราก็ต้องเกรดครึ่งนิ้วเหมือนกันในค่า y นะคะ ใส่ไปจุดห้า เกรด y ขึ้นไปก่อนนะคะ สีแดงอยู่ด้านในถูกไหม ไม่ถูกค่ะ สลับค่ามา Copy วางล่างอีกทีหนึ่ง ค่ะ ส่วนนี้ ส่วนหัวแขน ถ้าลักษณะนี้ ผิดหรือถูกคะ ผิดก็คือผิดตรงที่ว่า ค่าของหัวแขนที่เราตั้งค่าไว้สี่นิ้วเนี่ยมันเท่ากันทุกไซส์ ถ้าอย่างนี้มันจะตามออกไปทั้งหมด กรณีเช่นเดียวกันกับคอหลังเนี่ยค่ะ เราต้องไปเพิ่มจุดเกรด นะคะ ตรงกลางของหัวแขน นะคะ แล้วก็เข้าไปเกรดให้มันเป็นศูนย์ นะคะ ศูนย์ในค่า x ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนี้ถูกต้องแล้วนะคะ ทีนี้มาดูปลายแขน ปลายแขนดูที่โจทย์ให้มานะคะ แต่ละไซส์ห่างกันครึ่งนิ้ว ห่างกันครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้วนี้จะต้องใช้ทั้งสองด้าน เพราะฉะนั้นแต่ละด้านจะต้องห่างกันเท่าไหร่คะ จุดสองห้าก็เอาครึ่งนิ้วไปหารสองนั่นเองนะคะ แล้วก็เกรด Y ไป สลับค่า Y นะคะ ยังจะมีความยาวอีก ซึ่งแต่ละไซส์ห่างกันครึ่งนิ้ว เพราะนั้นค่า x จะต้องใส่ไปจุดห้าวางค่า x ด้วยพร้อมกัน แล้ว copy ค่ะ แขนเสื้อก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีชิ้นหน้าซึ่งเกรดเสร็จแล้ว ชิ้นหลังนะคะ แล้วก็แขนเสื้อรวมทั้งริบคอ แล้วก็กระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ทีนี้ก็ให้นักศึกษาลองเกรดไซส์ของเสื้อคอกลม ซึ่งเป็นพื้นฐานของเสื้อทุกๆตัวนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเสื้อเชิ้ต เสื้อโปโล หรืออะไรก็ตาม พื้นฐานของการเกรดไซส์ก็อยู่ที่ตรงจุดนี้นะคะ ให้นักศึกษาทำพร้อมๆกันอีกรอบหนึ่ง หรือว่าจะฟังซีดีนี้อีกครั้งก็ได้นะคะ